สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับประเพณีงานบุญสุดยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน นี่ก็คืองานประเพณีทานสลากภัต สลากย้อมเมืองลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สลากย้อมเป็นพิธีทานสลากพิเศษของชาวไทยยอง โดยจะประดิษฐ์จากต้นไม้หรือกิ่งไม้สูงประมาณ สี่ถึงห้า วา มีร่มกลางที่ปลายยอด แขวนเครื่องปัจจัยไทยทาน เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องประดับต้นสลาก การตานสลากย้อมจะเริ่มต้นตั้งแต่วันเพ็ญเดือนสิบ หรือเดือนสิบสองเหนือขึ้นสิบห้าค่ำ ตามตำนานเล่าว่าครอบครัวที่ตานสลากย้อมได้ต้องเป็นครอบครัวที่พอจะมีฐานะ และมีลูกสาวอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ที่มีความพร้อมจะมีครอบครัว ต้นสลากย้อมแต่ละต้นที่นำมาร่วมประเพณีตานสลากภัต ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร จึงถูกทำขึ้นในนามของวัดและศรัทธาวัด มีกระบวนการในการจัดทำต้นสลากย้อม โดยวัดและคณะศรัทธา ประเพณีสลากย้อม คือประเพณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูน เป็นส่วนสำคัญของงานประเพณีทานสลากภัต ซึ่งเป็นการทำบุญประจำปีก่อนออกพรรษา คนล้านนามักจะจัดทานสลากภัตในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ส่วนสลากย้อมเป็นการถวายทานเพื่อเป็นพุทธบูชาของหญิงสาว บางพื้นที่จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นหญิงสาวที่มีอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ขณะที่บางพื้นที่ไม่จำเป็น ขอให้เป็นช่วงอายุ ยี่สิบ ปี โดยประมาณอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าสัก สองสาม ปีก็ได้ แต่สิ่งที่เชื่อเหมือนกันก็คือ ต้องเป็นหญิงสาวที่ยังไม่แต่งงาน และเชื่อกันว่าการถวายสลากย้อมของหญิงสาว ได้รับอานิสงส์ผลบุญสูงยิ่ง เทียบเท่ากับการบวชของผู้ชาย ลักษณะพิเศษของทานสลากย้อม คือการนำประวัติของหญิงสาวที่เป็นเจ้าภาพของงาน หรือเป็นผู้ทานสลากย้อม มาแต่งเป็นคำประพันธ์ นำมาผูกเล่าทำนองโบราณ เป็นเรื่องตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้คนที่มาเที่ยวได้รับรู้ถึงประวัติ และความดีงามของผู้ทานสลากย้อม ลักษณะเช่นนี้เหมือนกับการเรียกขวัญ นาคที่กำลังจะบวช ซึ่งตามประเพณีล้านนาจะมีการเล่าเป็นทำนองเทศล้านนา บอกเล่าประวัติของผู้ที่กำลังจะบวชให้รู้ว่า เป็นผู้ที่กำลังทำความดี สละทุกอย่างเพื่อก้าวเข้าสู่บวรพระพุทธศาสนา เมื่อทราบความหมายของงานบุญทานสลากย้อมกันพอสังเขปแล้ว เราไปพบกับกำหนดการประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูนหนึ่งเดียวในโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยครับ โดยงานประเพณีทานสลากภัตสลากย้อมเมืองลำพูน จะจัดขึ้นในวันที่ สี่ถึงสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน โดยจะมีกิจกรรมสำคัญสำคัญดังนี้ วันที่ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับการประกวดต้นสลากย้อม วันที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันดาสลากย้อม บนถนนอินทยงยศ วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชมขบวนแห่สลากย้อม จากถนนอินทยงยศ เข้าสู่วัดพระธาตุหริภุญชัย วันนี้จะเป็นวันที่สำคัญที่สุดครับ และวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันถวายทาน ต้นสลากย้อม ทั้งนี้ผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวจังหวัดลำพูน เชิญชวนทุกท่านที่สนใจมาร่วมทำบุญและถวายทานขันข้าว มาชื่นชมความงดงามของต้นสลากย้อม ทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืน ตามแต่สะดวกเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ